อาเล็กโภชนาครับขายดีก็จะเป็นหมูสะเต๊ะครับที่ลูกค้าต้องรู้จักอยู่แล้วครับหมูสะเต๊ะขายดีมากเคยขายดีได้สูงสุดเกือบวันละ สามพัน กว่าไม้เลยนะ เราจะไม่พูดว่าเราร้านเราเนี่ยมีสูตรพิเศษไม่เหมือนกับร้านนั้นไม่เหมือนกับร้านนี้ร้านเราอร่อยกว่าที่อื่นไม่เลยทุกร้านที่เขาเปิดขายได้เนี่ยอร่อยอยู่แล้วเป็นสไตล์ใครสไตล์มันแต่สไตล์เราคือขายถูกครับตอนนี้ข้าวขาหมูเราก็ก็ตีตื้นขึ้นมาใครจะเลือกกินเนื้อหนังหนังล้วนเราก็มีพร้อมหมดเลยครับโอ้มาแล้วมาซ้ำลูกค้าประจำเยอะมากครับคุณกำตังมาแค่หนึ่งร้อยบาทอ่ะคุณได้กินอะไรหลายอย่างในร้านเราเกือบทุกๆอย่างได้เลยคุณคุ้มค่ากับเงินที่คุณจ่ายแน่นอน สวัสดีครับผมเอ็มนะครับเจ้าของร้านอเล็กโภชนาครับอายุสามสิบสี่ปีนี้ครับ ความเป็นมาเหรอครับก็เกิดจากการที่แต่ก่อนเมื่อสมัยเกือบสิบปีที่แล้วครับเราเอาอาหารนะแต่ละที่เนี่ยไปส่งเราก็ขับมอเตอร์ไซค์ไปส่งแต่ละร้านแต่ละร้านบวกกล่องละยี่สิบบ้างกล่องละสิบบาทบ้างมันเหนื่อยหยุดอาชีพนี้ไปเราก็ไปทำอาชีพอื่นเราเริ่มมีเงินเริ่มมีทุนเนี่ยครับเราเลยรู้สึกว่าวันหนึ่งอ่ะเราอยากกลับมาทำความฝันคืออยากเปิดร้านอาหารใจลึกๆเนี่ยเราเรียนอาหารและโภชนาการมาด้วยอยากมีร้านอาหารเป็นของตัวเอง ที่เราสร้างเสร็จแล้วเนี่ยเราไม่รู้ว่าเราจะขายอะไรเราก็เลยเอาไอเดียจากที่เราเคยส่งร้านอาหารสมัยก่อนนะครับเมื่อเกือบสิบปีที่แล้วเนี่ยเราก็ไปติดต่อของที่เราเคยไปส่งเราอยากเปิดร้านอาหารน่ะเราขอซื้อสูตรได้ไหมเราอยากทำพอเราพูดอย่างนี้ไปครับเจ้าของแต่ละร้านเนี่ยเขาให้สูตรเรามาฟรีเลยครับพี่เจ้าของสูตรเนี่ยมาจับมือทำตอนเปิดร้านเลยทุกคนเลยทุกสูตรเลย
ตอนนี้มีกี่เมนูแล้วคะที่ร้าน
โอ้โหแทบต้องหยิบเมนูมาอ่านเลยนะครับเพราะค่อนข้างเยอะมาก <laughs> หลักๆเลยที่ขายดีก็จะเป็นหมูสะเต๊ะครับที่ลูกค้าต้องรู้จักอยู่แล้วครับหมูสะเต๊ะขายดีมากเคยขายดีได้สูงสุดเกือบวันละ สามพัน กว่าไม้เลยนะ สามพัน เกือบ สี่พัน ไม้เลยสูตรหมูสะเต๊ะเริ่มต้นด้วยการที่เราเป็นลูกน้องเขาได้แหละครับช่วยเขาย่างผมเคยย่างวันหนึ่งอะเกือบหมื่นไม้อะครับตัวหมูเราที่เราหมักเนี่ยใช้เวลาที่ค่อนข้างนานนิดนึงเพื่อให้เครื่องหมักเครื่องเทศเนี่ยมันซึมเข้าไปในตัวเนื้อหมูไม่แข็งไม่เหนียวจนเกินไปก็คือการพรมน้ำกะทิที่มันเป็นหัวกะทิเข้มข้นนะฮะคอยพรมมันตลอดให้มันทั่วถึงจุ่มเยอะๆไม่หวงของให้มันรสชาติมันเข้มข้นแล้วก็เคี้ยวแล้วมี texture มันจะจุยซี่มากเลยหมูสะเต๊ะก็ขายเป็นชุดครับสิบไม้ก็คือแปดสิบบาทพร้อมอาจารย์ถ้าเกิดขนมปังก็แผ่นละห้าบาท ตอนนี้ข้าวขาหมูเราก็ก็ตีตื้นขึ้นมาใครจะเลือกกินเนื้อหนังหนังล้วนเนื้อล้วนหรือจะเป็นคากิไส้ไข่เราก็มีพร้อมหมดเลยครับแล้วก็ข้าวขาหมูเนี่ยห้าสิบแล้วข้าวมันไก่ก็มีไก่ต้มไก่ทอดไก่ของเราเนี่ยก็มีความชุ่มฉ่ำ original มาแบบไหนเนี่ยผมก็ยกมาแบบเดิมข้าวมันไก่ก็สี่สิบบาทกะเพราเนื้อเพราะเป็นคนชอบกินเนื้อมากเลยมีกะเพราไก่กะเพราหมูสับนะครับแล้วก็มีหมูสับกระเทียมไก่กระเทียมก๋วยเตี๋ยวแคระเนี่ยครับเย็นตาโฟต้มยำเนี่ยก็เริ่มต้นแค่สี่สิบบาทผมก็อยากจะคงความอร่อยนั้นไว้ให้รุ่นหลังๆเนี่ยได้กินแบบเดิมเลยฮะ ส่วนใหญ่ที่เขามาเนี่ยก็โหมาแล้วมาซ้ำลูกค้าประจำเยอะมากครับเราไม่ได้คาดหวังว่าคุณมาถึงต้องแบบโหอร่อยแบบเจ้าอื่นๆแต่เราคาดหวังแค่คุณมาเนี่ยคุณกำตังมาแค่หนึ่งร้อยบาทอ่ะคุณได้กินอะไรหลายอย่างในร้านเราเกือบทุกๆอย่างได้เลยคุณคุ้มค่ากับเงินที่คุณจ่ายแน่นอนเราจะไม่พูดว่าเราร้านเราเนี่ยมีสูตรพิเศษไม่เหมือนกับร้านนั้นไม่เหมือนกับร้านนี้ร้านเราอร่อยกว่าที่อื่นไม่เลยทุกร้านที่เขาเปิดขายได้เนี่ยอร่อยอยู่แล้วเป็นสไตล์ใครสไตล์มันแต่สไตล์เราคือขายถูกครับ ร้านอยู่ตรงพุทธมณฑลสายสามนะครับอยู่ตรงข้ามโรงเรียนสารศาสตร์แล้วก็ร้านอยู่ติดริมถนนเลยครับหยุดทุกวันพฤหัสนะครับเปิดแปดโมงเช้าปิดหกโมงเย็นเบอร์โทรติดต่อนะครับก็จะเป็นเบอร์ผมเลยครับศูนย์ แปด หก เก้า เก้า หก เก้า เจ็ด เก้า สองครับฝากด้วยนะครับร้านอาเล็กโภชนาครับก็อยากให้ลูกค้าทุกท่านนะครับได้มาลองชิมดูว่าอาหารในราคาที่สี่สิบบาทเนี่ยแล้วก็รสชาติเป็นยังไงติชมกันได้ครับจะพัฒนาต่อไปครับขอบคุณครับ